สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5IT ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันในการแนะนำเทคนิคดีๆด้านไอทีหรือการแนะนำวิธีการใช้งานสินค้าต่างๆจากพวกเรานะครับวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนนะครับก็จะแนะนำวิธีการตั้งค่าเสียงใน OBS ในการใช้งาน Zoom นะครับก็ต้องบอกว่าใครที่สนใจจะทำเขาเรียกว่าบทสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์ผ่าน Zoom หรือการทำ video call meeting นะครับหรือต้องการบันทึกเสียงหรือการไลฟ์สดนะครับด้วยเจ้า OBS นะครับวันนี้ผมแนะนำเทคนิคในการตั้งค่าเสียงกันง่ายๆที่เราควรรู้ครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าขั้นตอนในการตั้งค่านั้นทำยังไงไปดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าเสียงใน OBS นะครับเพื่อใช้งาน Zoom นะครับเพราะว่าถ้าเราตั้งค่าไม่ถูกต้องเนี่ยเสียงของคู่สนทนาเนี่ยจะไม่เข้ามาในส่วนของการไลฟ์สดหรือการบันทึกเสียงนะครับผมเคยเจอแล้วปัญหานี้นะก็เลยเอามาทำคลิปนี้ให้นะครับเริ่มต้นต้องเข้าไปที่ Zoom ก่อนนะครับ นะครับแอป Zoom นะครับสิ่งที่เราต้องรู้นะครับเริ่มต้นก็คือ เราตั้งค่าเสียงนะครับของ Zoom ในการตั้งค่าคู่สนทนาเสียงไปไว้ที่ไหนนะครับอย่างเช่นเดี๋ยวกดไปที่การ setting การตั้งค่านะครับก็คือ audio นะครับไปที่ตัวไหนอย่างเช่น speaker นะครับหรือตัวการ์ดจอหรือตัวในส่วนของตัวหูฟังอะไรพวกนี้นะครับเราดูว่าเราตั้งค่าตรงไหนไมค์ก็เช่นเดียวกันครับอยู่ที่เราตั้งค่าก่อนตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งพอเรารู้แล้วว่าเราตั้งค่าอะไรนะครับกลับมาที่ OBS ครับ เดี๋ยวพี่ก๊อฟจะทำคลิปขึ้นมาZoom นะตั้งค่าเป็นคำว่า Zoom เอาละครับเริ่มต้นนะครับก็กดไปที่เราต้องการให้เห็นในส่วนของหน้าจอนะครับก็คือกดไปที่ Display นะครับแล้วก็กดโอเค Display ที่เราตอนนี้ก็เห็นอยู่แล้วนะครับเพราะเวลาเราซูมเนี่ยเราจะต้องการให้เขาเห็นหน้าจอเวลาคู่สัมภาษณ์ใช่ไหมครับก็กดโอเคนะครับหน้าจอมาแล้วนะครับ ต่อมานะครับเสียงที่เราต้องการก็คือเสียงไมค์นะครับเสียงไมค์เรานะครับก็กดไปที่เครื่องหมายบวกนะครับกดไปที่ Audio นะครับอันนี้ก็ต้องเซตด้วยนะครับไมค์ต้องเซตของเราด้วยนะครับถ้าเราไม่เซตไมค์ของเรานะครับเสียงเราจะไม่เข้านะครับก็ต้องกดไปที่ตัว Audio แล้วเราก็เลือกไมค์ของเรานะครับไมค์ตัวนี้นะครับ ก็เป็นไมโครโฟนในตัวเครื่องนะครับกดโอเคนะครับตอนนี้มาแล้วเห็นไหมไมโครโฟนมาแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็มาหัวข้อสำคัญอีกอันก็คือเราต้องเซตค่าตัวนี้ครับ Desktop Audio นะครับตัวนี้นะครับ Desktop Audio เนี่ยเราต้องกดไปที่รูปฟันเฟืองครับ ตรงนี้นะครับเลือกไปที่โปรไฟล์ครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ให้ตรงกับเมื่อกี้เลยครับว่าเสียงเราเนี่ยเอาจากตรงไหนในส่วนของตัวเสียงเนี้ยมาจากตัวเดียวแหล่งเดียวกันกับตัว Zoom นะครับก็คือตัว speaker นี่เห็นไหมฮะกดโอเคนะครับ ต้องตั้งค่าเท่านี้ครับแค่เท่านี้เองเราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับเพราะว่าหลายครั้งที่เราเจอปัญหาคือเราอาจจะฟังหูฟังแต่ ตัว Desktop Audio เนี่ยเราไปตั้งค่าไว้เป็น Default ครับ พอไปตั้งค่าเป็น Default เนี่ยเสียงไม่มาครับมันต้องระบุเจาะจงนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะครับ พอเราตั้งค่าตรงนี้เสร็จเราก็สามารถใช้งาน Zoom ได้แล้วนะครับอย่าลืมก็แค่เพียงแค่ว่าคุณต้องรู้ว่าตัว Audio นะครับคืออันไหนนะครับไมค์อันนี้ก็คือไมค์เนี่ยคุณสามารถเลือกมันก็คงเป็นตัวเดียวกันแหละเพราะว่าเราต้องการใช้ไมค์ให้คู่สนทนาได้ยินนะครับก็คืออันเดียวกันนะครับ แล้ว เกิดสมมุติเรา create meeting ขึ้นมานะครับอย่างนี้นะครับวิธีการที่คุณจะต้องดูก็คือเนี่ยฮะมาดูตรงนี้นะครับในส่วนของตัวไมค์เนี่ยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับว่ามันเชื่อมต่อกับ OBS นะครับหรือเปล่านะครับเวลาเราพูดเสียงเนี่ยเข้าไหมนะครับแล้วคู่สนทนาที่เราพูดเนี่ยก็สามารถเช็คดูได้ว่าพอเขาพูดเนี่ยเสียงตรงเดสก์ท็อปเนี่ยมันทำงานหรือเปล่านะครับเสียงเดสก์ท็อปมันทำงานหรือเปล่านะครับและนี่ก็คือการตั้งค่านะครับให้เจ้า OBS เนี่ยครับสามารถไลฟ์สดนะครับในการพูดคุยสนทนาผ่าน Zoom ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคู่สนทนาเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเขาด้วยนะครับเพราะว่าเราเจอปัญหาเหมือนกันว่าพอเราไลฟ์สดจริงๆแล้วเสียงของคู่สนทนาไม่เข้าไปนะครับตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่คุณจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เพราะสามารถทำเป็นการทำคลิปอย่างยูทูบเบอร์เนี่ยคือไลฟ์สดนะครับในการทำสัมภาษณ์กันคุยกันทำ Podcast กันง่ายๆในช่วงที่เป็นยุคโควิดอย่างนี้นะครับก็เชื่อว่าจะมีประโยชน์แน่นอนนะครับ เป็นไงบ้างครับกับเทคนิคนี้นะครับในการตั้งค่าเสียง OBS ในการใช้งานร่วมกับ Zoom นะครับกรณีที่ใครต้องการทำเป็นคลิปสัมภาษณ์นะครับหรือประชุมนะครับเชื่อว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์มากๆเวลาใช้ในการ record นะครับหรือการถ่ายทอดสดได้ด้วยนะครับเอาละฮะถ้าชื่นชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับแล้วต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามคอมเมนต์มานะครับหากอยากสนับสนุนเรานะครับก็ช่วยกดติดตามนะครับกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5IT ครับ